สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิว deck เมสฮาร์โมนิกเมสยาภาควีกันนะ โอเค ไปดูที่เกรดศูนย์นะ ผู้เริ่มเราใส่เป็นนีออนเมสยาครับเมื่อถูกไล่ทับจั่วหนึ่ง แล้วเราจะใส่เป็น คลิป เราจะใส่เป็นคีแปดนะ คีใหม่สี่ แล้วคีวูฟอีกสี่ แล้วก็จะใส่เป็นดอพีจีนะครับผมอีกสี่ เออจะใส่เป็นฮิลสี่ ประมาณนี้ อืม ต่อเราต่อไปเป็นเกณฑ์หนึ่งนะครับผมตัวนี้เลย Destiny Dealer ครับ Text Auto ช่อง van เมื่อลงสนามเปิดดู top หนึ่งใบนำมาวางไว้ช่อง R ในสภาพล็อก เทคล่าง Active ช่อง R หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn soul blast หนึ่งดู top หนึ่งไปแล้วก็เอามา ลงมาในสภาพล็อก สี่ใบ ส่วนตัวนี้ เบลโรเทอร์ เทคเมื่อเห็นการ์ดเข้าถูกเอ่อเข้ามาในสนามในสภาพล็อก หรือการ์ดของคุณถูกล็อก unit นี้บวกห้าพันเรื่อยๆ ได้ ก็ใส่คมดาบสนธยาดาร์ตเบส เทคออโต้ ช่อง R เมื่อเมื่อเมื่อโจมตี hit vanguard ในการต่อสู้ที่ unit boost อ่า counter blast หนึ่งเลือก rear guard ของแข่งหนึ่งใบแล้วก็บายแล้วถ้าไป van ไปเกรดสามจั่วหนึ่ง ใส่สองพอ จะเป็น Dustron Wing Tech Active ช่อง R ถ้าบนช่อง van หรือช่อง R มีการ์ดที่ชื่อ Harmonic Messiah อ่าหรือถ้าคุณมีการ์ดที่ล็อกอยู่ soul blast หนึ่งใบล็อก unit นี้ counter charge หนึ่งใส่สองพอเพราะมันต้องเสีย soul เก็บไว้ดีกว่า แล้วแล้วแล้วก็ สเปนโนดัตดากอนเทค Active Active ช่อง R เลือกให้อยู่นี้นี้ soul blast หนึ่ง เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบบายหนึ่งใบ แล้วเทคล่าง auto เมื่อเมื่อเมื่ออยู่นี้ถูก retire จากช่อง R ใน turn คุณ vanguard บวกห้าพัน เกรดสองใบแรกเราจะใส่เป็นนี่ครับเท้าอัศนีบลัสมั้ง ตัวนี้สี่ใบ เทคบอกว่า auto ช่อง R ช่อง van เมื่อโจมตี vanguard เอ่อ counter blast หนึ่งเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบบายในสภาพคว่ำและถ้า unit นั้นเป็นเกรดสอง ขึ้นไป โซเอ่อ soul charge หนึ่งหนึ่งไป ใส่สี่ไปเลยเกี่ยวกับตัว soul charge แล้วก็ Lady Battler แห่งบ่อแรงโน้มถ่วงใส่สามใบพอ เทคบอกว่า เอ่อ auto ช่อง R เมื่ออยู่โจมตี soul blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ เปิดดู top หนึ่งใบ call ลงมาในสภาพล็อกช่อง R จั่วหนึ่ง ตัวตัวนี้ เบิร์สมังผู้โดดเด่น เทค เก็บไว้ลูก van เฉย อ่า auto ช่อง R เมื่อเมื่อถูกปลดล็อก counter blast หนึ่งคุณแสดงการ์ดใบบนสุดหนึ่งใบ และนำขึ้นมือถ้าการ์ดเป็นนั้นเป็นเกรดสาม ทิ้งมือสองใบ van ลุกเลย และไม่ลบได้ด้วย มันดีตรงที่ว่าแม้เราไม่ได้เกรดสามแต่เราได้การ์ดขึ้นมือ ฟรีหนึ่งใบ ติดไปสามใบพอแล้วก็จะเป็นตัวนี้ Has b o l u Panzer Tech Auto ช่อง R เมื่อยิงโจมตี ถ้าคุณมีการ์ดที่ล็อกอยู่ soul blast หนึ่ง unit นี้และ vanguard จะบวกหมื่น ตัวปั๊มให้ van ตีแรงขึ้นได้ตัวนี้ ดี มาเข้าสู่ช่วงเกรดสาม Harmonic Messiah สี่ใบเลย Text auto ช่อง van text บน เมื่อโจมตี search การ์ดหนึ่งใบ อะไรก็ได้ call ลง call ลงช่อง R ในสภาพล็อก ซีซี ก็จะเป็น นี่เก็บไว้ยืนเป็นตัวแรก ฐานแรกเลย นี่ ราชาซากดาวเคราะห์บรันครับผม ติดไว้สองใบ เพราะเป็นตัวแบบอาจจะยืนยืนก่อนเมสยาหนึ่ง turn นี้ เทคก็ เฮ้ย ลืมอ่านเทคของเมสยาเลยข้างล่าง อ่ะ เอามาก่อนแล้วกัน เทคตัวนี้บอกว่าเทคล่างนะ auto ช่อง van หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เมื่อจบการต่อสู้ที่ตี ถ้าคุณมีการ์ดเกรดสามอยู่ใน soul นะ เลยต้องเอาตัวนี้เป็นฐานแรกก่อน ปึ๊บ counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ ปลดล็อกการ์ดของใครก็ได้กี่ใบก็ได้ ปลดล็อกการ์ดเหล่านั้น คุณจั่วการ์ดตามที่ปลดล็อก rear guard แถวหน้าของคุณสองใบบวกหมื่นห้า โอเคตัวนี้เลยมา เมื่อกี้เปิดข้ามเมสเซียไป อ่าบลันเนาะ text active ช่อง van หนึ่ง counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง จนจบ turn คู่แข่ง เปลี่ยนความสามารถของผล trigger ของคู่แข่ง ของคู่แข่ง ถ้าได้เขาเช็คได้คีลบคีเขาเหลือศูนย์ถ้าเขาตีหนึ่งคี heal ถ้าเขาเช็คได้ heal สร้างหนึ่ง damage ให้เขา เก็บไว้กดเขาต้นเกมได้ มันจะมีหลายสายผสมกันหน่อย เพื่อความให้เมสยาได้เปรียบต้นเกม ด็อกกิ้งดีลีตเตอร์ เกรออน เอ่อ active ช่อง van counter blast สอง delete van text ประมาณนี้ แล้วก็ text ล่าง auto ช่อง van เมื่อโจมตี vanguard soul เมื่อโจมตี hit vanguard soul blast หนึ่งเลือกบาย rear guard คู่แข่ง หนึ่งใบ อันนี้ก็เก็บไว้แบบเผื่อบ้านไม่ขึ้นเนี้ยจะเน้นแบบกดเข้าแบบแรงๆต้นเกมกับฟอร์ทูอ่ะตัวนี้ดี แล้วก็ติดตัวนี้หนึ่งใบ กรงเล็บแห่ง การบดขยี้การิเบล การิเบล text continue ช่อง van ช่อง R ใน turn คุณ unit นี้บวกห้าพันตามการ์ดที่ถูกล็อกอยู่ทุกๆหนึ่งใบของคุณ ถ้ามีห้าใบบวกไปสองหมื่นห้า อ่า แล้ว text ล่าง auto ช่อง van เมื่อโจมเอ่อช่องช่อง van ช่อง R เมื่อโจมตี soul blast หนึ่งนำการ์ดบนมือหนึ่งใบลงมาล็อก ลงมาช่อง R ในสภาพล็อก จั่วการ์ดหนึ่งใบ อุ้ยไฟดับ ไฟดับ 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 อุ้ย อ่า ไฟดับเมื่อกี้อ่ะ เอาไฟฉายแทนแล้วกัน โอเค ประมาณนี้ เมสซยาสามารถเล่นได้ทั้งสอง force เลยนะ แต่ถ้า force ที่ดีที่สุดคือ force one เอ้ย force two force two เพราะมันกดคีย์เขา มันมันบวกพลังอยู่แล้ว เลยไม่ต้องใช้ force one ก็ได้ force one จะใส่ก็ได้เผื่อไว้ ตีแรงๆหน่อย แต่นี่จะเน้นแบบบวกพลังและคีย์ได้ กดเขาแบบสองคีย์แถวละสองคีย์อ่ะ ประมาณนี้